สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิ แซ่ตั้ง ผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปี วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่คือพระพุทธปางนาคปกนะครับ ศิลปะเขมรนะครับ ซึ่งแกะจากพลอยทับทิมสตาร์นะครับ หน้าตักกว้าง 3 นิ้วครึ่งนะครับ น้ำหนักองค์ท่าน 2,242 กะรัตนะครับ ส่วนฐานหยกก็หนัก 5,826 กะรัตนะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธนะครับ ปางนาคปกศิลปะเขมรโบราณนี่นะครับ ที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เพราะหน้าตักกว้างถึง 3 นิ้วครึ่งนะครับ น้ำหนัก 2,242 กะรัตนะครับ ก่อนที่จะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ต้องหาก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาตินะครับ นี่เป็นทับทิมสตาร์นะครับซึ่งหายากนะครับ น้ำหนักไม่ต่ำกว่า 4 กิโลนะครับ ถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชม เหลือบสตาร์ระยิบระยับนะครับ ทั่วใบหน้า แล้วก็หน้าอกท่านนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ ซึ่งหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ สวยงามสง่าและข้อสำคัญนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสเองนะครับ ท่านผู้ชมดูได้นะครับ นี่ผมส่องกับอากาศนะครับ ไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่นะครับ เนื้อพลอยพิเศษสุดโปร่งใสเพราะแกะจากกับพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับ ที่มีชื่อเสียงก้อนพลอยเนื้อดีนะครับ ก้อนใหญ่ๆ หนักเป็นกิโลเนื้อพลอยก็โปร่งใสประเทศอีก 20 กว่าประเทศนะครับ ถ้าหนัก 1 กิโลขึ้นไปก็เนื้อทึบตันไม่เหมือนพลอยประเทศโมซัมบิกที่มาแกะองค์พระพุทธปางนาคปกศิลปะโบราณเขมรองค์นี้นะครับ เนื้อพลอยถึงโปร่งใสสวยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามยิ่งนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ ซึ่งจะหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ อดีตผมโชคดีซื้อก้อนพลอยมาได้นะครับ เดี๋ยวนี้หาไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชม ชัดเจนนะครับ เนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับ แล้วก็เหลือบสตาร์สวยงามนะครับเรียนท่านผู้ชม เรียนท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอพระพุทธปางนาคปกศิลปะเขมรผมองค์นี้นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งได้นะครับ ผมยังมีผ้าปางต่างๆ ที่แกะด้วยราชาแห่งพลอยเช่นนี้นะครับ เป็นทับทิมธรรมชาติและทับทิมสตาร์เช่นนี้นะครับ เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรียนท่านผู้ชม ผมยังมีอีก 37 องค์นะครับ อลังการมากนะครับใน YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า 700 คลิปนะครับ แล้วก็ยังมีผ้าเก่าโบราณนะครับ ปางต่างๆนะครับ แกะจากหยกสีขาวสีเขียวสีเหลืองทองแพงๆหายากนะครับ แต่ละองค์นะครับหนักเป็น 10 โลบางองค์100 โลขึ้นไปนะครับ ฐานประดับด้วยพลอยต่างๆ ฐานพระและรอบองค์พระนะครับ สวยงามอีกหลายสิบองค์นะครับ แล้วก็ยังมีนะครับ พลอยต่างๆนะครับ ที่มีเหลือบดวงตาที่3เช่นนี้นะครับเรียนท่านผู้ชมเหมือนหัวแหวนผมวงนี้นะครับมหัศจรรย์นะครับ อีกจำนวนมากนะครับที่หาดูที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับที่หายากนะครับ อย่าลืมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ส่วนผ้านะครับศิลปะนะครับพระพุทธศิลปะ หน้าปกศิลปะเขมรที่แกะ จากพลอยทับทิมสตาร์องค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับเพราะมันจะหาก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติ หนักไม่ต่ำกว่า4 กิโลถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับเพราะก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติทั่วไปหนักไม่ถึง100 กะรัตนะครับ นี่จะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ต้องหนักไม่ต่ำกว่า 20,000 กะรัตนะครับ ถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับ หนัก 2,242 กะรัตนี่นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ ไปดูภาพปานต่างๆ เรียนท่านผู้ชมนะครับ เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกอีก 37 องค์ที่แกะด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์นะครับ ไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาได้รับประกันไม่มีโพสต์ไหนใน YouTube ในโลกนี้จะมีพระพุทธปางต่างๆ แล้วก็พรวยเทพต่างๆ ที่แกะด้วยราชัยพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเยอะเท่าผมนะครับ แล้วข้อสำคัญเรียนท่านผู้ชมนะครับ เมื่อไปติดตามชมนะครับ รู้จักมหาเศรษฐีท่านก็ได้เงินใช้นะครับ เพราะพระของผมที่ Google การันตีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ประเมินค่าไม่ได้อย่างน้อยองค์หนึ่งนะครับ50 กว่าล้านขึ้นไปถึงเป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน ผมให้ 3%ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับ แล้วข้อสำคัญติดต่อมหาเศรษฐีมาเชิญองค์ใดองค์หนึ่งใน 37 องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกท่านก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมนะครับเพราะผมได้เงิน ผมจะรีบนำไปต่อยอดสร้างโบสถ์ที่ผมเป็นเจ้าศรัทธาอยู่นะครับให้แล้วเสร็จเพื่อสืบทอดพุทธศาสนาต่อไปท่านก็ได้บุญ แล้วก็ได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ ไม่เข้าใจเลยโทรปรึกษาผมได้นะครับ ส่วนพระปาง หน้าปกพระพุทธ ปางหน้าปกองค์นี้นะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับ ถือว่าสวยสง่างามยิ่งนะครับหาที่ไหนในโลกนี้นะครับ ที่จะมาเอาก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติจะมาแกะให้ได้พระพุทธปางหน้าปกศิลปะเขมรโบราณองค์นี้ที่น้ำหนักถึง 2,242 กะรัตไม่มีแล้วนะครับ ถือว่าเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรียนท่านผู้ชม